สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมพบเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์เจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมวันนี้เดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลกับทาง เอฟ ซี ผมนะครับผม มาพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีน้ำ ใครมาเจาะก็ไม่ค่อยได้น้ำนะครับผมกรมทรัพย์หรือว่าอบจมาเจาะเพื่อจะทำประปาก็ไม่ได้น้ำวันนี้ผมมาพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่านะครับผมพื้นที่ตรงไหนก็มีน้ำขอได้เจาะให้ถึงก็เจาะให้ตรงนะครับผม อันดับแรกขอบอกราคาค่าขุดเจาะก่อนเลยอ่ะบอกข้ามขั้นไปเลยนะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับการขุดเจาะบ่อบาดาลสำหรับใครอยากคิดจะจ้างผมนะครับผมบอกเลยว่าค่าขุดเจาะบ่อบาดาลแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงบางพื้นที่มันหาน้ำง่ายมันเจาะง่ายมันก็ถูกบางพื้นที่หาน้ำยากมันเจาะยากมันก็แพงอย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับผมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วมันหาน้ำยากนะครับผมบางโซนเนี่ย บ่อนี้ผมขุดเจาะอยู่เป็นเมตรเมตรละพันห้าร้อยบาทเฉพาะค่าขุดบ่อบาดาลอย่างเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมเจาะลึกลงไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับเสร็จแล้วตอนนี้เจาะหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร วันนี้เจ้าของก็ดีใจยิ้มแก้มปิไม่หยุดเลยนะเพราะว่านี่เขาเคยมาเจาะแล้วตรงนี้หนึ่งรูไม่ได้น้ำนะครับผมหมดความหวังไปแล้วเพราะว่าชาวบ้านแถวๆนี้ใครเขาก็มาบอกว่าใครมาเจาะก็ไม่ได้น้ำนะครับผมวันนี้ผมทำให้เห็นอีกครั้งนะครับผมว่าตรงไหนก็มีน้ำถ้าจ้างผมนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถเจาะของทีมงานนาโซลาร์เซลล์นะครับอีกหนึ่งคันเป็นรถเจาะตีนตะขาบนะครับผมเจาะลึกได้สามร้อยเมตรนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะจะลึกขนาดไหนแล้วเจาะท่านได้แน่นอนนะครับผมและหลายคนสอบถามผมมาเยอะเลยช่างอำนาจเจาะทั่วประเทศหรือเปล่าผมบอกเลยผมเจาะน้ำทั่วประเทศไทยนะครับผมไปทุกจังหวัดนะถ้ากล้าจ้างผมก็กล้าไปนะครับผม บางวันก็เจาะไม่ได้น้ำมั่งได้มั่งนะครับผมอย่างอันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปไปดูหลายวันแล้วนะครับผมพอดีเจาะน้ำไม่ค่อยออกก็เลยไม่ค่อยกล้าลงอย่างเงี้ยวันนี้ มาเจาะ เอฟ ซี ได้น้ำบางบาง เอฟ ซี บางคนผมไปก็ไม่ได้น้ำนะครับผมบางทีไม่ได้น้ำหายากทำยากนะครับผม ขั้นตอนในการจ้างผมต้องทำยังไงผมบอกท่านไว้เลยนะครับผมอันดับแรกต้องมัดจำตัวผมก่อนผมถึงจะไปเจาะให้นะครับผมอันดับสองไปเจาะน้ำไม่ออกเนี่ยผมไม่คิดตังค์คืนมัดจำให้ทุกบาทนะครับผม หลายๆท่านโทรมาบอกว่ากลัวกลัวช่างอำนาจโกงก็ไม่ต้องจ้างนะครับผมคนไหนไม่มัดจำผมก็ไม่ไปเจาะนะครับผมคนไหนมัดจำตัวผมเนี่ยแกมัดจำไว้ประมาณสามเดือนนะครับผมพอถึงเวลาเรียกใช้เราก็มาเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ แปดนะครับผมไม่ได้นะผมไม่คิดตังค์ท่านสวัสดีครับผม